สวัสดีครับน้องไม้
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้กำลังทำงานอยู่
ครับผม
เดี๋ยวได้ข่าวมาว่ามีประสบการณ์ที่หลายๆคนได้เข้ามาเดินทางมาที่วัดคลองคูณเนี่ย แล้วก็มาเจอกับน้องไม้แล้วก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟัง
ครับผม ครับผม
นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะครับไม้นี่คือมาอยู่ที่วัดคลองคูณนี่นานเท่าไหร่แล้ว
ก็เกือบปีแล้วครับ
เกือบปีนะครับก็คือ
ปีแล้วครับ ก็มาเนี่ยครับ มาก็มาเปิดเลี่ยมพระ
มาเปิดเลี่ยมพระอยู่ที่วัด
ครับครับมาก็ขึ้นไปขอหลวงพ่อบอกหลวงพ่ออะไร
นะครับ เกือบปีแล้ว
เราก็มาเปิดอยู่ก็เกือบจะปีแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวไม้นี่ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
ไกรลาดครับไกรลาดหน้ากรนะ
ไกรลาด นากรแล้วอีกคนนึงน้องอีกคนที่มาช่วยงานนี่ก็คือ
แฟนผมครับแฟนผมครับ
แฟนเองนะครับ เดี๋ยวขอให้ไม้ช่วยเล่าประสบการณ์ มีประสบการณ์คงจะเยอะ
ได้ ก็มีพวกกันนะฮะ พวกกันเขาอยู่บางขุนนาค เขาก็มาจะมาเลี่ยมพระผมเนี่ยบ่อย ทีนี้วันนั้นเนี่ย คือเขาบอกกับผมว่า เดี๋ยวผมเนี่ยจะไปลาว นะฮะไปประเทศลาว แฟนเขาอยู่ลาว แล้วเขาจะไปขึ้นภูคือเป็นภูที่เขาว่าแรงมาก เป็นภูเขาควายเนี่ย
อ๋อไปขึ้น
เขา
ภูเขา
ครับผมเขาบอกผมอย่างนี้ ผมก็เลยให้ตะกรุดไป เป็นตะกรุดอย่างนี้นะครับ ตะกรุดพญายม เนี่ยครับ ดอกแบบนี้ครับ ตะกรุดพญายม จานมือลุงเบิ้ม ลุงเบิ้มเป็นคนจาน แล้วก็หลวงพ่อเป็นคนเสก นะหลวงพ่อหวั่นเสก ลุงเบิ้มจาน
แล้วเราได้ตะกรุดอย่างนี้มาจาก
ลุงเบิ้ม เขาทำ มาแจก คือว่าลุงเบิ้มแกให้เป็นทานนะลุงเบิ้มแกว่าอย่างนั้น แกก็ให้ผมมา ทีนี้ผมก็มีอยู่2ดอก อีกดอกหนึ่งอ่ะผมก็แขวนไว้อย่างนี้ แล้วทีนี้เขาบอกว่าจะไปลาว ผมก็เลย ถอดตะกรุดเนี่ย ให้เขาไป
จากคอเนี่ยนะ
จากคอให้เขาไปเลย คือว่า ก็ให้เขาไปแบ่งกันไป เราก็เหมือนแบบว่าทำบุญไปด้วยนะ ให้เขาไป ทีนี้ ประมาณ1อาทิตย์นะครับ เขากลับมาจากลาว เขาก็มาเล่าให้ฟังว่า โอ้ไม้ถ้าไม่ได้ตะกรุดช่างไม้นะ มือขาด ผมก็ ทำไมพี่ บอกเขาก็เล่าให้ฟังว่า เขาไปเนี่ย เขาไปทำงาน ที่บ้านแฟนเขาเนี่ยนะ ใช้ไอ้เขาเรียกอะไรที่หินเจียนะ
เห็นเจียไฟฟ้าเนี่ยนะ
ไอ้หินเจียมันไฟฟ้าครับ มันแรงๆอะนะ ก็เจียไอ้พวกของอะไรเขาเล่นเนี่ย พวก เขากวางกุดอะไรของพวกเขาเล่นกันเจีย ทีนี้มันปุ๊บ มันไปสะดุดอีท่าไหนเนี่ย คือเจียไปแล้วมันแตกใบหินแตกเลย กระเด็นเข้ามาใส่มือเขาเนี่ย คือแบบเหมือนมันหลุดอะหลุดปุ๊บ มันพลิก ปุ๊บเนี่ย เข้ามือเขาตรงนี้เลยนะ เขาก็ปิดไว้ก่อนเลย เขายังไม่ทันดูเลย เขาจับปิดไว้เลย เขาว่ากลัวเลือดมันจะไหลไง เพราะมันโดนแน่ๆ เขาบอกมันยังไงมันก็โดน ทีนี้พอเปิดมาปุ๊บเนี่ย มันเป็นรอยถลอกนิดเดียว คือไม่เป็นไรเลย คือมันถลอกแค่นิดเดียวเอง แล้วก็ เขาก็เลยแบบ นับถืออะแบบเขาชอบอะนะตะกรุดนี่แบบ
วันที่เกิดเหตุนี่คืออยู่ในประเทศลาว
อยู่ประเทศลาวครับอยู่ประเทศลาวคือเขาทำงานอยู่บ้านแฟนครับ
แล้ว เห็นว่ามีคนมีเป็นพยานกันหลายคน
มีครับมีเยอะครับมีเยอะ
แตกตื่นกันเลยไหมวันที่เกิดเหตุ
โอ้เขาวิ่งมามุงกันเลยครับวิ่งมามุงกันเลยเขาแบบยังไงมือขาดแน่
วีดว้ายกันเลยนะ อืม
อันนี้มันเป็นแบบอันนี้ก็ต้องแบบว่าความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะแล้วก็คือแบบคนที่เขานับถือนะครับ คือ คนบริเวณนั้นเนี่ยที่เขาทำงานเนี่ยนะคือเขาบอกคนเยอะ เพราะว่าเป็นในบ้านแฟนเขาคนเยอะนะญาติแฟนเขาเยอะเขาเจียไป
อืม
พอเขาได้ยินเสียงกันเนี่ยคือเขาวิ่งมามุงเลย ว่าเขากะว่ายังไงก็ต้องมีแผลถึงไม่เยอะก็นะต้องมีมั่งอ่ะ อันนี้เขาไม่เป็นไรเลยเขาถลอกเหมือนรอยข่วนนิดเดียวเองอ่ะ
อืม
ซึ่งความจริงแล้วมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ เพราะว่าลูกนี้มันแรงอยู่แล้ว